ที่จังหวัดอุบลราชธานีว่าเป็นจังไดกันแน่ โดยในช่วงนี้ค่ะ เรื่องของสถานการณ์น้ำนะคะระดับน้ำแม่น้ำมูล แม่น้ำโขงในช่วงที่ผ่านมานะคะ ที่ไหลผ่านจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ทั้งเช้านี้ค่ะได้มีการอัปเดตนะบ่ว่าสิเป็นเรื่องระดับน้ำต่างๆ ที่มีปริมาณลดลง แม้แม้ว่าฝนนะคะจะมีการตกลงมาในบางช่วง เดี๋ยวไปเบิ่งจุดแรกกันค่ะ เป็นจุดวัดน้ำนะคะ เอ็ม เจ็ด สถาสะพานเสรีประชาธิปไตย ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีของเฮาเช้านี้ค่ะอยู่ที่ระดับ สาม เมตร เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร มีการลดลงจากเมื่อวาน เจ็ด เซนติเมตร และก็ต่ำกว่าตลิ่งที่ สี่ เมตร ยี่สิบเก้า เซนติเมตร จุดต่อมาค่ะนั่นก็คือจุด เอ็ม สิบเอ็ด บี นะคะเป็นสถานีวัดน้ำโพตากเหนือแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหาร อยู่ที่ระดับ สาม เมตร เจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ลดลงจากเมื่อวานค่ะ สาม เซนติเมตรนำกัน และก็ต่ำกว่าตลิ่งที่ สี่ เมตร ยี่สิบสอง เซนติเมตร ส่วนจุดสุดท้ายค่ะเป็นแม่น้ำโขงค่ะอยู่ที่สถานีวัดน้ำนะคะ เค เอช โอ อำเภอโขงเจียม มื้อนี้ค่ะวัดได้อยู่ที่ระดับ สี่ เมตร เก้าสิบสี่ เซนติเมตร มีการลดลงจากเมื่อวาน สิบเก้า เซนติเมตร และก็ยังต่ำกว่าระดับตลิ่งนะคะอยู่ที่ เก้า เมตร ห้าสิบหก เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเรื่องของระดับน้ำตอนนี้ก็มีการลดลงอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของฝนตกมาปรอยๆในช่วงของการสิเข้าหน้าหนาว เอาว่าตกให้มันเย็นขึ้น
ครับ
ประมาณนั้น แต่ว่าเรื่องของระดับน้ำตอนนี้ก็ยังบ่มีการเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม ครับ ก็ประชาชนก็อุ่นใจแล้วนะครับตอนนี้น้ำก็ลดลงเรื่อยๆครับ
แม่นค่ะ